สวัสดีครับเจ้าจอลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลครับมาฝากกันเช่นเคยนะครับเรามี 5 คู่ครับในเกม Monday Night ครับวันจันทร์ที่ 30 มิถุนายนนะครับเรามาเริ่มเกมในคู่แรกครับเป็นเกมลีกของนอร์เวย์นะครับบรานจะพบกับซันเดยอฟนะครับบรานอันดับ 3 ของลีกครับเจอกับซันเดยอฟครับอันดับที่ 6 ของลีกนะครับคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้ต่างกัน 5 คะแนนนะครับทางด้านบรานเกมล่าสุดไปแพ้โบโรกริมมา 3-0 ส่วนทางด้านซันเดยอฟนั้นก็ชนะฮาเกซุนมา 4-0 ครับคู่นี้ถือว่าผลงานโดยรวมแล้วเนี่ยทางด้านของบรานยังดีกว่าครับโดยเฉพาะฟอร์มการเจอซันเดยอฟในบ้านครับพวกเขามักจะทำได้ดีครับเกมนี้ก็เชื่อว่าบรานน่าจะเปิดบ้านเอาชนะซันเดยอฟเก็บ 3 แต้มได้ครับ2-0ครับคู่ต่อมาครับเป็นออสเวนคานของสวีเดนนะครับทางด้านเยอร์กาเดนจะพบกับนอร์โคปิ้งนะครับคู่นี้ตามตารางคะแนนนะครับทางด้านเยอร์กาเดนอันดับที่ 9 ครับนอร์โคปิ้งอันดับที่ 10นะครับแต่ถ้ามองจาก head to head แล้วจะบอกว่าเป็นบอลแพ้ทางโดยสิ้นเชิงครับทางด้านเยอร์กาเดนนั้นส่วนใหญ่จะชนะนอร์โคปิ้งครับซึ่งในเรียกว่า 3 เกมหลังสุดเนี่ยเป็นฝ่ายชนะนอร์โคปิ้งมา 3 เกมติดต่อกันแล้วนะครับก่อนหน้านั้นก็ทำได้แค่เสมอกันก็ถือว่ายังดีกว่าครับในเรื่องของ head to head นะครับทางด้านเยอร์กาเดนเกมนี้เล่นในบ้านเยอร์กาเดนด้วยครับก็เชื่อว่าเยอร์กาเดนน่าจะย้ำแค้นอีกครั้งครับเอาชนะนอร์โคปิ้งได้ครับเกมนี้น่าจะเอาชนะได้ด้วยสกอร์ 2-0 คู่ต่อมาครับมอลบี้พบกับมอลโม่นะครับมอลบี้เป็นจ่าฝูงนะครับของออสเวนคานนะครับส่วนมอลโม่เป็นทีมอันดับที่ 5นะครับของลีกนะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเจอกันเมื่อไหร่ก็สนุกนะครับเกมที่เจอกันล่าสุดนะก็เป็นทางด้านมอลโม่ที่ชนะมอลบี้ได้ 2-0 นะครับแต่เกมนี้มอลบี้ลงสนามเป็นเจ้าบ้านและเป็นจ่าฝูงด้วยครับก็เชื่อว่าพวกเขาไม่ยอมไม่ง่ายแน่นอนครับและฟอร์มโดยรวมในปีนี้มอลบี้ดีกว่าครับดังนั้นก็เชื่อว่ามอลบี้ก็มีโอกาสครับที่จะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะทางด้านมอลโม่ได้ในเกมนี้ครับ2-1ครับคู่ต่อมาครับเป็นช่วงเวลาตี 2นะครับอินเตอร์มิลานจะพบกับฟูเนเซ่ครับในเกมฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกับชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับอินเตอร์ผ่านเข้ารอบมาด้วยการเสมอ 1 ชนะ 2 นะครับชนะ 2 เกมล่าสุดชนะลิเวอร์เพลท 2-0 ครับในเกมสุดท้ายครับส่วนทางด้านฟูเรนเซ่ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันครับในรอบแรกครับชนะ 1 เสมอ 2 ครับเกมส่งท้ายเสมอมาเมลดี้ซันดาวของแอฟริกาใต้ครับ 0-0 ครับคู่นี้แม้ว่าทางด้านฟูเรนเซ่ดูจะเกมรับเหนียวแน่นนะครับแต่อินเตอร์มิลานก็ต้องมองว่าพวกเขาก็ฟื้นมาแล้วนะครับสำหรับอินเตอร์กลายเป็นทีมที่น่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆครับเกมนี้ก็เชื่อว่าอินเตอร์มิลานก็มีโอกาสครับใช้ประสบการณ์เฉือนเอาชนะฟูมิเนเซ่ได้ครับ1-0ครับคู่สุดท้ายครับจะเป็นเกมในช่วง 8 โมงเช้าของวันอังคารเลยนะครับแมนซิตี้จะพบกับอัลฮิลาลครับในฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเช่นเดียวกันซิตี้ชนะมา 3 เกมติดกับเก็บ 9 แต้มเต็มครับจากรอบแรกนะครับแล้วก็ยิงไประเบิดระเบ้อนะครับยิงไปทั้งหมด 13 ประตูครับเสียไป 2 ประตูนั่นเองเจอกับอัลฮิลาลครับที่ 3 เกมในรอบแบ่งกลุ่มก็ไม่แพ้ใครนะครับชนะ 1 แล้วก็เสมอ 2 ครับก็ถือว่ามีเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับแต่ว่าเกมรุกก็ถือว่ายังไว้ใจได้ครับแต่ก็ไม่หวือหวาเท่าไหร่เกมนี้เจอซิตี้ครับเชื่อว่าประสบการณ์และภาพรวมระบบการเล่นคุณภาพนักเตะของซิตี้ในแต่ละตำแหน่งถือว่าดีกว่าอัลฮิลาลแล้วครับก็เชื่อว่าเกมนี้ซิตี้ไม่น่าพลาดครับน่าจะเอาชนะอัลฮิลาลได้ครับเกมนี้อย่างน้อยก็น่าจะมี3-1ครับและนี่คือทรรศนะฟุตบอลของวันนี้ครับ